พระสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองที่ท่านเห็นอยู่นี้จัดได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่หาชมได้ยาก ไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ ความยาวขององค์พระจะประมาณ 1 นิ้วน่าจะได้นะครับ ธรรมดาพระไพ่ตองจะมีความยาวประมาณ 3 นิ้วหรือว่า 3 นิ้วกว่านะครับ แต่องค์นี้ไม่ใช่นะครับ จะมีขนาดกระทัดรัดแล้วก็เล็กนะครับ จะประมาณ 1 นิ้วน่าจะได้ ด้านข้างขององค์พระจะมีความบางนะครับ แล้วก็จะมีการฝังมุก ส่วนด้านหลังขององค์พระก็เช่นเดียวกันมีการฝังมุกไว้อย่างสวยงามลวดลายสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงกลางขององค์พระก็จะมีคำว่าจปรนะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่หาชมได้ยาก เนื้อพระจะออกไปทางหนึบนุ่มเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อพระสมเด็จเลยนะครับ จะมีคราบของความเก่านะครับ จะมีแคลไซต์ขึ้นทั่วทั้งองค์พระแล้วก็คราบของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ บ่งบอกถึงอายุและก็กาลเวลา